ตามหลักอริยสัจมรรคมีองค์แปดที่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
พระพุทธเจ้าได้บอกไว้ ใครเคยเจออาจารย์ทางโซเชียลบ้าง เคยเจออยู่นะ โอเค ในโซเชียลก็จะสไตล์หนึ่งเนาะ แล้วก็เวลาปฏิบัติจะอีกสไตล์หนึ่ง อาจารย์จะมีโหมดสองโหมด โหมดสองโหมดก็คือโหมดแรกก็คือโหมดไลฟ์สด โหมดไลฟ์สดจะกระทุ้งแรงหน่อย พอกรองคน คนที่ไม่อยากจะปฏิบัติ มีราคะโทสะโมหะมาก ก็กระเด็นออกอยู่ไม่ได้ เพราะมันเกลียดอาจารย์ไง ด่าเก่งไง ไอ้พวกนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ ก็กรองออกไปเลย ตัดออกไป แล้วก็พอเวลาคนเริ่มเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เริ่มทิ้งความเห็นผิด ก็จะกลับเข้าไปอยู่อีกโหมดหนึ่ง อันนี้กลุ่มคนตื่นธรรมเนาะ อีกโหมด อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ จะจะเป็นอีกช่องหนึ่ง อันนี้ก็จะขึ้นไมค์ถามเลย ไม่ได้พิมพ์ถามเหมือนช่องหลัก ก็จะถามเกี่ยวกับสภาวะธรรม ปฏิบัติเป็นยังไงติดตรงไหนอาจารย์ก็จะแก้อารมณ์ให้ เห็นตรงนู้นเห็นตรงนี้มีแสงอย่างนั้นต้องแก้ยังไง อาจารย์ก็จะแก้สภาวะให้ อีกโหมดนั้นก็จะเป็นโหมดเรียบร้อยเลย พับเพียบ เรียบร้อยนะ ไม่มีวาจาผงผาง เพราะว่าอยู่ในโหมดปฏิบัติ เพราะฉะนั้นก็แบ่งเป็นสอง part เวลาออกบรรยายก็จะอยู่ในภาคปฏิบัติสมาก เพราะจุดประสงค์ของการตั้งกลุ่มคนตื่นธรรมขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนแก้ความเห็นผิด อันดับแรกเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าก่อนเราจะปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเนี่ยต้องมีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ความเห็นถูกต้องในอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความเห็นถูกต้องในอริยสัจเรียบร้อยปฏิบัติไม่ได้ มันไม่รู้วิธี ขับรถแต่ไม่รู้วิธีขับรถที่ถูกต้อง เหยียบครั้งแรกก็ปาเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบก็ชนต้นไม้ ลงข้างทาง เพราะอะไรมันไม่รู้วิธีไง มันมีความเห็นผิดคิดว่าตัวเองจะสามารถทำได้
ป้อมเลนกลางของเรา
แต่ในหลักอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าข้อแรกเลยคือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ในอริยสัจ เพราะฉะนั้นเราจะปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติตามอริยสัจเพื่อจะเดินตามมรรคมีองค์แปด แต่ถ้าเราไม่เข้าใจอริยสัจอย่างถูกต้อง การปฏิบัติก็จะปฏิบัติผิด พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเปรียบอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือน บุรุษเนี่ยต้องการจะ จุดไฟ ก็เลยไปเอาไม้ไม้ไม้เปียก ไม้ยังสดอยู่มาสีไฟ เราคิดว่าไม้สดสีไฟจะติดไฟไหม ไม่ติดใช่ป่ะ แต่บุรุษอีกคนนึงหวังอยากได้ไฟเหมือนกัน แต่ไปเอากิ่งไม้แห้งมาสีไฟ ติดไหม ติด ความหมายคืออะไร ความเพียรถูกได้ไฟ ความเพียรผิดจุดให้ตายก็ไม่ติด ไม่ได้ไฟ เห็นไหม เพราะอะไร มันไม่มีความเห็นถูกต้องไง ปฏิบัติให้ตาย นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นั่งสมาธิยันตายเดินจงกรมจนขาหัก แต่ไม่มีสติสัมปชัญญะในมรรคมีองค์แปด สติปัฏฐานสี่ ไม่มีทางที่จะสามารถเข้าถึงธรรมได้หรือบรรลุธรรมได้ เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
นี่คือเรื่องแรก เพราะฉะนั้นเรื่องแรกเนี่ยต้องเป็นสัมมาทิฏฐิก่อน เรื่องสัมมาทิฏฐิพระพุทธเจ้าอุปมาอุปไมยอีกเรื่องหนึ่ง บุรุษหวังอยากได้น้ำมัน ก็จึงไปเอาเมล็ดเมล็ดงามา อยากได้น้ำมันงา บุรุษก็ปรารถนาน้ำมันงาก็เลยเอาน้ำมาประพรมเมล็ดเมล็ดงา อ่ะก็เวลาคั้นเมล็ดงาย่อมได้น้ำมันงาถูกไหม แต่บุรุษอีกคนนึงเนี่ยอยากได้น้ำมันงาแต่ดันไปเอาทรายมาประพรมน้ำแล้วเค้นน้ำหวังได้น้ำมันงาจะได้ไหม ไม่ได้นี่เรียกว่าความเพียรผิด เพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยที่พระเจ้าสอนเลยคือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง เรามาตรวจสอบตัวเองดูซิวันนี้เราเข้าใจอริยสัจสี่
ถูกโจมตี
ที่พระเจ้าเนี่ยสอนไว้อย่างครบถ้วนรอบคอบเนี่ยเราศึกษาปฏิบัตินั่งสมาธิอย่าดูจากท่านั่งจากการแต่งตัว เราต้องปฏิบัติเป็นกันมาบ้างแล้วมีพื้นฐานดีอยู่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้ฟังหนึ่งชั่วโมง สักถึงสักสี่โมง แล้วอีกครึ่งชั่วโมงที่เหลืออาจารย์จะให้ถามคำถาม ถามอะไรก็ได้แต่ฟังก่อน ในระยะเวลาถึงหนึ่งชั่วโมงทีนี้อาจารย์จะพูดเรื่องอริยสัจเพราะมันเป็นหนทางในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นวิธีเดียวในการบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นวิธีเดียวในการพ้นความทุกข์ หลายคนบอกว่ามาปฏิบัติธรรมมานั่งสมาธิใส่ชุดขาวแต่งกายรักษาอุโบสถหรือจะรักษาศีลห้าก็ตามแต่มาวัด มานั่งสมาธิมันจะมีประโยชน์อะไรกับการทำงานในใช้ในการใช้ชีวิต จุดประสงค์เราทุกคนเนี่ย มันไม่มีใครอยากมีความทุกข์ เราทุกคนมันอยากมีความสุขหมดถูกปะ แต่เราไม่รู้จักว่าเราจะออกยังไงมันไม่มีอุบายเป็นเครื่องออก บางคนมีปัญหาเรื่องครอบครัวสามีภรรยา บุตรธิดาญาติสาโลหิต ทุกข์อยู่อย่างนั้นน่ะแต่แก้ออกไหมแก้ไม่ออกและกลุ่มกลุ่มคนพวกนั้นก็จะมักนิยมด่าพวกคนที่ถือศีลอย่าง อย่างเงี้ยมาวัดทำอะไรมีประโยชน์อะไรแต่ตัวมันยังทุกข์อยู่เลยเห็นไหม มันยังแก้ความทุกข์ตัวเองไม่ได้มันก็เที่ยวชี้นิ้วชาวบ้านว่าใส่ชุดขาวมีประโยชน์อะไรไปปฏิบัติธรรมทำไมขวนขวายในการหาเงินหาทองดีกว่า
เลนมังกรของเรา
เพราะเขาไม่รู้วิธีเขาไม่เคยได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระเจ้าว่าหลักคำสอนพระเจ้ามันไม่ได้มีขึ้นเรื่องการนั่งสมาธิเดินจงกรม ไม่ใช่การนุ่งขาวห่มขาวใส่ผ้าสบาย แต่การฝึกปฏิบัติหรือการเรียนรู้ธรรมะพระเจ้ามันคือการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆซึ่งนั่นคือเรียกว่าอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นอริยสัจตัวแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของทุกข์อาจารย์จะไล่ไปทีละตัวอย่างรวดเร็วนะตั้งใจฟังให้ดีเอง อริยสัจสี่คือทุกข์ตัวแรกทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราเคยท่องมาตลอดทีนี้มารู้เนื้อความกันหน่อย เราจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องทุกข์คืออะไร การเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นทุกข์ใครว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ทุกข์บ้างมีไหม ไม่น่ามีมั้ง อะไรก็ตามถ้าเกิดทุกข์หมด เนี่ยเกิดปรากฏต้นพุ่มไม้เนี่ยถ้าอาจารย์ผลักลงอ่ะทุกข์ไหม ทุกข์มีคนมาขโมยเงินจากต้นนี้ไปทุกข์ไหม ทุกข์สิสมมุติถ้าเป็นเงินเราทุกข์ไหมล่ะทุกข์เนี่ยกระเป๋าเนี่ยถือกันอยู่ถ้ามีเงินในกระเป๋าอยู่ ปรากฏอาจารย์บอกว่าเอาออกไปเข้าห้องน้ำหมดเลยแล้วอาจารย์ก็เดินหยิบกระเป๋าทุกคนออกมาแล้วอาจารย์จกกลับบ้านเราเดินกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งอาจารย์หนีหายไปแล้วทุกข์ไหม ทุกข์ทุกข์เพราะอะไรอ่ะก็มีตังค์กันมาเลยทุกข์ ถ้าไม่มีตังค์ทุกข์ไหมล่ะเวลาตังค์หายทุกข์ไหม ถ้าไม่มีตังค์ถ้าตังค์ไม่ใช่ของเราเวลาอ่ะไอคนนี้ตังค์หายไอคนนี้ทุกข์ไหม มันจะทุกข์ได้ไงเพราะไม่ใช่ตังค์ฉันใช่ไหม เนี่ยเรียกว่าทุกข์ทุกข์ของอะไรการเกิด การเกิดปรากฏทุกๆอย่างมีการเกิดปรากฏเรามีเสื้อเพราะเราไปซื้อเสื้อมาป่ะ เสื้อเกิดยัง เกิดแล้วสำหรับใคร สำหรับเราก่อนหน้านี้เป็นเสื้อใคร เสื้อเขาเราไปซื้อมาเป็นเสื้อใครเสื้อฉันถ้าเสื้ออยู่ที่ร้านมีคนเอากรรไกรมาตัดทุกข์ไหม ไม่ทุกข์พอเวลามาเป็นเสื้อฉันมีคนเอากรรไกรตัดทุกข์ไหมอ้าวเสื้อตัวเดียวกันทำไมทุกข์วะ มันตัวเดียวกันแท้ๆนะ สมมุติเรามีสามีเรามีภรรยาก่อนหน้าเราจะคบกันก่อนเขาจะมาจีบเราก่อนเราจะไปจีบเขาเขาเป็นสามีภรรยาของใครก็ไม่รู้เราเห็นเขากอดกันจูบกันเราทุกข์ไหม พอเวลามาเป็นสามีภรรยาฉันล่ะไปเจอกอดกับคนอื่นทุกข์ไหมเอ้าก็คนคนเดียวกันทำไมทุกข์ มันรู้ไหมว่าทุกข์เพราะอะไร ปัญจุปาทานขันธ์อุปทานขันธ์ห้าขันธ์ห้า ก็คือขันธ์ห้า มันมีตามธรรมชาติโต๊ะเก้าอี้หน้าต่างรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันมีของมันอยู่แล้วแต่มันมีอุปทานเข้าไปยึดว่าขันธ์ห้าเนี่ยฉัน กายเนี่ยฉันผมฉันหน้าฉันหูฉันตาหูจมูกลิ้นกายใจของฉันนี่ผัว ฉันสามีภรรยาฉันมันของฉันหมดเลยเห็นป่ะ เราทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเหตุปัจจัยภายนอกหรือทุกข์เพราะเหตุปัจจัยภายใน ภายในทำไมถึงเป็นภายในล่ะทำไมไม่เป็นภายนอกเอ้าคนอื่นด่าฉันฉันทุกข์แสดงว่าเขาเป็นต้นเหตุของการด่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์ของฉันสิก็เขาเป็นคนด่าฉันเองเนี่ยเขากำลังก่อเวรสร้างกรรม อาจารย์ถามว่าถ้าเขาด่าเรา แต่เราไม่สนใจว่าเขาด่าอะไรเราจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์คนนั้นด่าเหมือนเดิมเขาด่าเราด่าเราด่าใน A ใน B ใน C เขาด่าใน A ใน B ใน C แต่ไม่ด่าเราเขาด่าไหม ด่าเหมือนเดิมเห็นป่ะแต่เราทุกข์ไหม ไม่ทุกข์เพราะเขาไม่ได้ด่าเราใช่ไหมแต่เขาด่าไหมด่าแล้วเขาจะเป็นต้นเหตุในการทำให้เราทุกข์ได้ไงในเมื่อเขาก็ด่าอยู่เขาไม่ได้หยุดด่าเลยแต่เขาเปลี่ยนคนด่าเท่านั้นเองแต่พอเวลามาด่าเราปุ๊บอ้าวโกรธเลยไม่พอใจไม่พอใจเพราะอะไรเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขากำลังด่าฉันเขาไม่ได้ด่าคนอื่นเขาด่าฉันได้ไงฉันอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยที่ผมพ่อพุทธทาสพูดว่าเนี่ยตัวกูของกูมันมีตัวตนมาเลยทุกข์ไงถ้าไม่มีตัวทุกข์จะทุกข์ได้ไหมก็ไม่ทุกข์ เนี่ยเรียกว่าตัวอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น การยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเรียกว่าตัวทุกข์ การพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเรียกว่าทุกข์ การเฒ่าชแลแก่ชราการตั้งทนอยู่ไม่ได้สิ่งใดก็ตามที่ตั้งอยู่แล้วมันทนอยู่ไม่ได้มันจะต้องแตกทำลายเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดานี่เรียกว่าทุกข์ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่า โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนทุกขโทมนัสคือทุกข์ โสกะปริเทวะก็คือเศร้าโศก โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายเสียใจล่ำไรลำพันธ์คับแค้นใจ พลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเราก็ทำให้เกิดทุกข์ นี่เรียกว่ากองทุกข์ทั้งหมดทุกข์เพราะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความมีตัวมีตนของเราถ้าเราไม่มีมันก็ไม่ทุกข์แต่ทีนี้มันมีสิ มันต้องทุกข์แน่ๆเพราะมันมีเพราะเรายังไม่สามารถถอนอุปทาน หรือเห็นได้ว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเรานะเราเห็นทุกอย่างเป็นของเราหมดถ้าเราไปเอามาเราจะเห็นทุกอย่างว่าเป็นของเรา แต่ถ้าเราไม่เอามาเออมันยังไม่ใช่ของฉันแต่ประเด็น ปัญหาของเราต้นเหตุ ไอ้ทุกข์เนี่ยมันมีเหตุเรียกว่าสมุทัยใช่ไหมเหตุในการเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าเลยตรัสว่าเหตุในการเกิดขึ้นของทุกข์เนี่ยเรียกว่า
ถูกโจมตี
ปฏิจจสมุปบาท รู้จักไหม ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์พระพุทธเจ้าไล่ลำดับตั้งแต่ต้นยันจบสิบสองอย่างสิบเอ็ดอาการ อ่าสิบเอ็ดอาการแต่มีสิบสอง สิบสอง สิบสองลำดับนะแต่มีอาการแค่สิบเอ็ดเพราะอวิชชาเนี่ยยังไม่นับเป็นอาการเพราะมันเป็นความไม่รู้ในอริยสัจ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย อวิชชาคืออะไร ใครรู้ อวิชชา แปลว่าอะไรรู้ไหม อวิชชาแปลว่าไม่รู้ ไม่รู้อะไร อริยสัจสี่ ไม่รู้ตัวเดียวเลยเพราะมีอวิชชาคือความไม่รู้ในอริยสัจสี่ตัวเดียวเลยเป็นเหตุที่เราทุกข์อยู่ทุกวันเนี้ยเพราะเราไม่รู้จักว่าทุกข์คืออะไรนั่นแหละความไม่รู้เรียกว่าอวิชชา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายรู้จักสังขารไหม คิดว่าเป็นอะไร
ตีป้อมศัตรูเลย
ร่างกาย ไม่ใช่ทั้งหมดนะ สังขารทั้งหลายคือระบบสังขารธรรมทั้งหมด เนี่ยที่เราเห็นได้ทั้งหมดสัมผัสรู้สึกได้ทั้งหมดนี่เรียกว่าสังขารทั้งหลายระบบสังสารวัฏการเวียนตายเวียนเกิดเรียกว่าสังขารทั้งหลาย สังขารทั้งหลายกับสังขารคนละเรื่อง สังขารทั้งหลายคือระบบมวลรวมของระบบทั้งหมดในการเกิดแก่เจ็บตายในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดานี่คือระบบก้อนทั้งหมดในการเวียนตายเวียนเกิดหรือห้าคติที่ไป ของสัตว์เมื่อตายตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเราวนเวียนการตายการเกิดอยู่ในระบบเนี่ย ตลอดเวลาเรียกว่าสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ จากสังขารทั้งหลายเปลี่ยนเป็นสังขารเฉยๆละเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ สังขารเนี่ยพระพุทธเจ้าอธิบายว่ากายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร นี่คือสังขารทั้งหลาย กายสังขารคืออะไร สังขารทางกายวจีสังขารล่ะ สังขารทางอะไร วาจา จิตตสังขารล่ะ ก็ทางจิตไงพูดง่ายๆคือกายวาจาใจ มันเกิดขึ้นจากความไม่รู้ในอริยสัจ จึงเป็นเหตุให้เกิดเจตนาทางกายเจตนาทางวาจาและเจตนาทางใจเกิดขึ้น เป็นตัวเจตนาที่ปรุงแต่งให้เกิดขึ้นพูดง่ายๆปรุงแต่งให้เกิดการมีทางกายวาจาและใจเป็นการปรุงแต่งเพราะสังขารแปลว่าอะไรปรุงแต่ง ปรุงแต่งให้มีให้เป็นทางกายวาจาใจ
Dark Slayer ให้ที
กรรมมีกี่ตัว สามตัวกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่กรรมอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เป็นกรรมหรือยังยังไม่เป็นกรรมแต่เป็นอะไรเป็นสังขารปรุงแต่งให้มีกายวาจาใจแล้ว แต่ยังไม่มีกรรมเพราะอะไรเดี๋ยวก็มาดูตามหลักปฏิจจสมุปบาทนี่เหตุในการเกิดของความทุกข์อาจารย์จะไล่ลำดับไปนะ เพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณเกิดแล้ว วิญญาณเนี่ยก็คือผู้รู้แจ้งหรือผู้ที่มาเกิด เกิดขึ้นวิญญาณเนี่ยเป็นตัวเข้าไปรู้รู้อะไรก็รู้ที่มันเกิดมาเมื่อกี้เนี่ย รู้อะไรรู้ไม่รู้ก็คืออวิชชารู้อะไรรู้สังขารทั้งหลายว่ามีเกิดขึ้นแล้วรู้กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารจำไว้นะวิญญาณเป็นตัวผู้รู้สามอันนี้ตัวเดียวกันหมดถ้าใครยังเข้าใจว่าแยกกันอยู่เข้าใจไหม จิตบ้าง มโนบ้างวิญญาณบ้างสามตัวนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดวันตลอดคืนไม่เคยหยุดในการเกิดดับเลยสามตัวนี้ตัวเดียวกัน ใครจะเรียกว่าจิตก็ถูกใครจะเรียกว่ามโนก็ถูกใครจะเรียกว่าใจก็ถูก วิญญาณก็ถูกจิตมโนวิญญาณตัวเดียวกันหมดเลยสามตัวนี้แต่ลำดับในการเกิดต่างกัน เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องลำดับ พูดไล่เหตุในการเกิดทุกข์ก่อน อันนี้ วิญญาณเกิดแล้ววิญญาณเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าวิญญาณจะเป็นตัวก้าวลงสู่ครรภ์มารดา ครรภ์มารดา มารดาตัวไหนก็แล้วแต่ถ้าก้าวลงสู่ครรภ์ได้จะมีการเกิดปรากฏเพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งครรภ์เนี่ย เรารู้ไหมว่าเราตั้งครรภ์ถ้าเราไม่ไปหาหมอรู้ไหม สมมติตั้งครรภ์หนึ่งเดือนมีใครรู้ไหมว่าตัวเองตั้งครรภ์หนึ่งเดือนถ้าไม่ไปหาหมอตั้งครรภ์ห้าวันสิบวันมีใครรู้ไหม ไม่รู้แต่มันตั้งครรภ์หรือยังปฏิสนธิหรือยังในครรภ์มารดาปฏิสนธิแล้วเราจะรู้ตอนไหนนับเป็นชีวิตตอนไหน นับเป็นชีวิตตอนที่ปฏิสนธิในครรภ์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นชีวิตแล้ว หาหมอ